พบพระพุทธรูปเก่าอยู่องค์หนึ่ง เดี๋ยวก็จะได้ซ่อมแซมให้ดูงดงามขึ้น พอนั่งอยู่หลังพระแบบนี้ก็นึกถึงคำว่าปิดทองหลังพระนะ ปิดทองหลังพระก็เป็นคำที่ทุกท่านทราบดีว่าคือคำที่บอกว่า มีกลุ่มคน บางกลุ่มในโลกนี้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ อยู่เบื้องหลังความสะดวกสบาย อยู่เบื้องหลังความเจริญของสังคม เป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง และทำให้เกิดความสำเร็จที่สวยงามตั้งแต่หลังพระไป นะซึ่ง ก็ขอให้กำลังใจคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเรียกว่าคนปิดทองหลังพระนะโยม อย่างน้อยๆที่สุดคนข้างหน้าเนี่ยบางทีเขาก็ไม่เห็นนะว่าคนที่อยู่ข้างหลังและปิดทองหลังพระจริงไหม แต่อย่างน้อยๆที่สุดก็ยังมีคนที่อยู่ข้างหลังพระที่ปิดทองหลังพระเหมือนกันเนี่ยอย่างน้อยคนที่อยู่ข้างหลังพระด้วยกันก็จะเห็นแน่นอน และที่แน่ๆ นะคนที่อยู่ข้างหน้าพระ อย่างน้อยก็คงจะต้องรู้ว่าข้างหลังเนี่ยเขาทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งเขาต้องทำสิ่งที่ดีๆแน่ๆเพราะว่าทองที่อยู่หลังพระเนี่ยมันสะท้อนเป็นแสงเข้าหน้าคนที่อยู่ข้างหลังทำให้หน้าดูสว่างขึ้น นะยกอุปมาเนี่ยก็คือว่าใจของเขาสะอาดใจของเขาประเสริฐใจของเขาเจริญ นะความสว่างของหน้าเขาที่ทองมากระทบก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าความดีของเขาทำให้จิตใจของเขางดงาม หลายๆอย่างของเขาเจริญขึ้นชีวิตเขาเจริญขึ้นเขามีความรุ่งเรืองขึ้น นะและสังคมก็เกิดความสว่างจากการที่คนไปปิดทองหลังพระก็คือสังคมเจริญขึ้นสังคมดีขึ้นแล้วก็มีพฤติกรรมเลียนแบบคนดีๆดีขึ้นมากขึ้น ดังนั้นก็จึง นะนึกถึงในข้อที่หนึ่งว่าอย่างน้อยที่สุดคนที่ปิดทองหลังพระด้วยกันอย่างน้อยต้องเห็นว่ายังมีคนที่ทำงานปิดทองหลังพระจริงๆทำดีอยู่เบื้องหลังโดยที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ สองคนที่อยู่เบื้องหน้า ผู้ที่มีปัญญาและเฝ้าสังเกตก็คงจะรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มนั้นเนี่ยเขากำลังทำอะไรสักอย่าง ที่มันเป็นสิ่งดีแน่นอนเพราะแสงมันสะท้อนจากแผ่นทองเข้าหน้าเขา หน้าของเขาสว่างก็เปรียบเทียบว่า ชีวิตของเขาเจริญชีวิตของเขามีความสุขแม้เขาจะจนแต่ก็เห็นเขามีความสุขดี แม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวยเลิศเลอดูดีเท่ากับใครแต่ทำไมดูเขามีความสุขจังเลยนั่นอุปมายกตัวอย่างว่าเหมือนกับแผ่นทองเนี่ยแสงสะท้อนเข้าหน้าเขาดูสว่างขึ้น ดังนี้ท่านทั้งหลายก็เป็นกำลังใจนะว่าการทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จอะไรอีกหลายๆอย่างที่หลายท่านกำลังทำอยู่ ทำนะโยมนะ ทำให้สังคมของเราสว่างขึ้น ยกตัวอย่างด้วยการปิดทองหลังพระเพื่อที่จะให้ทราบว่าสังคมต้องการความสว่างจะได้เดินไปไม่หลงทางไม่ตกหลุมตกร่องยังมีอีกหลายเรื่องที่สังคมของเรา อาจจะตกหลุมตกร่องมากมาย ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยพระพุทธรูปเก่าที่พบมา จะได้ซ่อมแซมให้ดูงดงามขึ้น ขอเจริญในธรรมด้วยกันทุกๆท่านอายุวันโนสุขังพลังเทิน